สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วกับช่องออกหากิน Channel วันนี้นะฮะไม่ได้พาไปเที่ยวไม่ได้พาไปกินนะครับแต่จะพามาประกอบตู้นะครับ ที่อยู่ข้างหลังนี้ก็นี่เลยครับกล่องที่ผมแบกมาตั้งแต่ IKEA นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จแล้วครับทุกคน ดูตามแบบ ตามแบบตามแบบเขาให้ใส่ตรงนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ไป หนึ่งสองสามสี่โอเค ไป โอเค อันนี้ก็ ขั้นที่สองนะครับเสร็จไปแล้วหนึ่งสองสามสี่โอเค ใส่ ตัวที่สี่เนี่ยครับก็จะมีแผ่นไม้ก็คือสังเกตตามรูก็ได้นะครับสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่นะครับอันนี้ก็จะตรงกันหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสาม จะเป็นตัวนี้ เอามาต่อ ขั้นตอนที่ห้านะครับก็ใส่ตัว ริมไม้เข้าไปนะครับ ขั้นตอนที่หกนะครับก็จะเริ่มซับซ้อนขึ้นมาหน่อยนึงนะครับก็จะเป็นการประกอบนะครับอันนี้นะฮะ นี่เป็นการประกอบ ก็จะประกอบท่อน นี้ใส่กับท่อนนี้นะครับ โอเค เริ่มกันเลย โอเคนี่นะครับก็จะ เอาแผ่นไม้ใหม่ เอาแผ่นไม้ตัวนี้ครับใส่ใส่ลงเป็นรูนะครับก็จะเป็นรูของมันพอดีนะครับโอเค นี่นะครับก็จะใส่มันตรงร่องปั๊บถ้าตรงร่องปั๊บมันก็จะอยู่นะครับ นะครับก็จะ เอาน็อตมายึดนะครับนี่หมุนเลย ไปหมุนเลยนะครับ โอเค หมุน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  หมุนเสร็จแล้วนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับแล้วก็จะมี ขั้นตอนที่ขั้นตอนที่สิบแล้วนะครับก็จะใส่ตัวตัวล็อกเหมือนเดิมนะครับตัวล็อกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับจะมีหัวน็อตโผล่อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้โอเค ใส่ลงไป วิธีใส่นะครับอันไอตัวหัวน็อตเนี่ยครับจะยื่นลงมาอย่างนี้ เราก็ต้องใส่ ใส่ไม่ให้มันชนกันนะครับ ก็จะบิดเข้าไปได้ปั๊บ จากนั้นก็จะใช้ไขควง ไขควงหมุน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 เพื่อล็อกมัน โอเค โอเคล็อกแล้วเสร็จแล้ว ขั้นตอนที่สิบแล้ว ขั้นตอนที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดเนี่ย ก็จะใช้คานเหล็กตัวนี้จะเป็นคานเหล็กยึด คานเหล็กของเราอยู่นี่ นี่คือคานเหล็กเรานะครับ นี่นะครับก็จะใส่ตรงร่องตรงนี้นะครับก็จะใส่กับข้างบนนะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่สิบสามนะครับขั้นตอนที่สิบสามเนี่ยไม้ไม้ที่เราประกอบเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็จะเอาไปประกอบกับตัวตู้นะครับ ล็อก ก็มาถึงขั้นตอนที่สิบเจ็ดนะครับอันนี้สิบเจ็ดเนี่ย เราจะให้ มาร์กจุดไว้นะครับมาร์กจุดไว้เพื่อที่จะตอกหลังตู้นะครับเป็นขั้นตอนที่สิบแปดนะครับ แล้วก็ สิบเก้าเนี่ยก็จะขีดเส้นนะครับยี่สิบก็ตอกตะปูลงไปนะครับ ยี่สิบเอ็ดก็ตอกตะปูเหมือนกันยี่สิบสองค่อยมาใส่ตัวกันรอยนะครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ นี่ก็ ผ่านไปยี่สิบสองขั้นตอนนะครับก็จะได้เป็นรูปเป็นร่างแบบนี้นะครับเหมือนข้างหลังผม ขั้นตอนยี่สิบสามนะครับก็จะ หาน็อตใส่แต่ละรูแต่ละรูนะครับตามแบบนะครับ ก็จะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับก็ อ่ะ เราไป ทำถึงขั้นยี่สิบแปดกันครับไป นี่นะครับก็จะเป็นไอตัวที่รองแต่ละชั้นนะครับก็จะใส่ใส่ลงไปนะครับแต่ละด้านให้มันเท่ากันนะครับ นี่ก็ขั้นตอนที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับ อ่าขั้นตอนที่สามสิบก็จะเป็นการประกอบบานพรับประตูนะครับ อันนี้อยู่ฝั่งไหนวะ น่าจะอยู่ฝั่ง ประตูก็ เสร็จแล้วนะครับเหลือขั้นตอนสุดท้าย คือจะติดตัวดึง ก็เสร็จไปแล้วนะทุกคน ก็ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงในการประกอบคิดดีๆนะครับว่าจะซื้อมาประกอบเองหรือให้ช่างประกอบนะครับ ไปดูตู้ที่เสร็จกันแล้วเลยดีกว่า ไป ใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย